สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูใบเฟิร์นกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูใบเฟิร์นจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ สิ่งที่เด็กๆต้องเตรียมเลยก็คือ ดินสอนั่นเอง และที่ที่สำคัญเลยนะคะก็คือสีสีไม้หรือสีเทียนนะคะ ที่มีอยู่ที่บ้านของเด็กๆนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาวาดภาพต่อเติมภาพสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เด็กๆก็ได้ลองวาดกันไปแล้วนะคะ แต่วันนี้ต้องวาดให้สวยๆเลยนะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะ เป็นการวาดภาพต่อเติมภาพสามเหลี่ยมนะคะ ใบงานจะเป็นแบบนี้เด็กๆคุ้นไหมคะ นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ดูวันที่นะคะ วันที่เด็กๆต้องทำใบงานนะคะ ก็คือวันที่ สิบแปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ใบงานที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ให้เด็กๆนะคะ วาดภาพต่อเติมรูปสามเหลี่ยมให้สวยงามเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาเด็กๆ ไปวาดภาพต่อเติมภาพสามเหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะเอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆวาดรูปกันเสร็จแล้วหรือยังเอ่ย ตอนนี้คุณครูเฟิร์นก็วาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูเฟิร์นได้เป็นรูปผีเสื้อแสนสวยแบบนี้เด็กๆ ได้เป็นรูปอะไรกันบ้างคะ อย่าลืมส่งภาพมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆวาดภาพระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมบอกเล่าผลงานของตัวเองให้กับผู้ปกครองฟัง แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เขียนบันทึกผลงานของเด็กๆลงในบรรทัดสองบรรทัดที่คุณครูให้ไว้นะคะ เสร็จแล้วส่งรูปหรือคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณครูเฟิร์นจะมีกิจกรรมสนุกๆอะไรมาให้เด็กๆได้ทำกันอีก สำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ออกไปข้างนอกใส่แมสให้เรียบร้อยล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย